สวทพิษณุโลกจัดกิจกรรมปลูกดอกดาวเรืองถวายพ่อเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่บริเวณลานหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก นายเฉลิมชัยจันทรเสนาผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 จังหวัดพิษณุโลก และนางวชิราพรน้อยยมผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สถานีเครือข่ายชมรมวิทยุหลัก 10 สถานี 12 คลื่นความถี่ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านคลองและพี่น้องประชาชน ร่วมกันปลูกดอกดาวเรืองจำนวน 1,000 ต้น นางวชิราพรน้อยยมผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับเครือข่ายชาวจังหวัดพิษณุโลก จัดโครงการปลูกดอกดาวเรืองถวายเพื่อพ่อ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของทุกกลุ่มสังคมในพื้นที่ โดยบูรณาการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายพิษณุโลกพร้อมใจกันปลูกดอกดาวเรืองซึ่งเป็นดอกไม้สีเหลืองอีกทั้งยังเป็นสีวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อใช้ประดับสถานที่ราชการในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์การสร้างความใกล้ชิดระหว่างทีมงานสวทพิษณุโลก และเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสถานีเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นและเชื่อถือการบริการข้อมูลข่าวสาร